สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอะ มาทักทาย แล้วก็มาเล่นเกม เกมนี้มันสุดยอดมาก โทไม่อยากให้ทุกคนได้ดูเลยอะ เป็นเกมของการต่อสู้ของลูกผู้ชายอะ โทเมะเป็นมะเขือเทศ โทเมะจะเป็นลูกผู้ชายทรงมะเขือเทศ เป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า เนอะ ได้เลย ฮ่าฮ่า Garbage Hobo Prophecy คำทำนายของไอ้ขยะไร้บ้าน ใครไล่มาตอนนี้เนี่ย แล้วอันนี้โทเมก็แอบเล่นมาบ้างแล้วอะเนาะ แล้วมันก็คือ based on real life ว้าวอิงจากเรื่องจริงเลย มันจะจริงแค่ไหนอะก็อย่างที่บอกนะคะ โทเมเคยแบบว่าแอบไปเล่นแล้วนิดนึง แอบไปใช้ชีวิตข้างถนนมาแล้วพักหนึ่ง ฉันนี่แหละ homeless ตัวจริง ฉันนี่คือมะเขือเทศไร้บ้านของจริงเลยล่ะ <laughs>
An ancient hobo prophecy had foretold about your arrival.
คำทำนายของไอ้กรวกไร้ บ้านคนหนึ่งได้ ทำนายเอาไว้ว่า
The chosen one
มีผู้ที่ ถูกเลือกจะ กลับมา
who will bring back peace and stability to the streets.
นำความสุข ความสงบสุขมาให้ แต่ว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอะทำไมมันพูดไวจัง
But there's one problem. You don't remember who you are nor what your name is.
วะ ฉันพากไม่ทันแล้วอะ
You are also
มันจำชื่อมันไม่ได้แล้วมันก็โป้อยู่ด้วย
naked? What?
เอาแหละ โอ้ยเราเกิดมาเป็นคุณลุงวัตุบ เอ๊ะเดินยังไงนะลืมแล้วอ่าคลิกขวา ลุงชื่อลีออน เราเปลี่ยนชื่อได้ไหม ก็เราเป็นเลเวลหนึ่ง โปด้วย อันนี้ก็จะเป็นเลเวลแล้วก็ skill นะคะ แล้วก็ค่าความหิว ความสะอาด แล้วก็เอ่มอะไรนะ ความอบอุ่นของร่างกาย มี skill ด้วย ก็มีกระเป๋า เอาละ พื้นที่เก็บขยะนี้ต้องเป็นของฉัน ฉันคือเจ้าถิ่น <laughs> ไปเลย ขยะเนี้ย แล้วกูรู้อะไรอะ กระดาษ แล้วก็ขวดนะคะ โอ้ยต้องกดยังไงนะลืมแหละ โอ้ยกลางคืนแล้ว อันนี้ลีออนนาย เป็นสายเอ่อเตะนะคะ มันจะมีสาย stamina สาย agis สายเอ่อ strength อันนี้ก็คือสายความว่องไว เตะเลย ศอกหมัดเข่าศอก ชอบลืมอะทำยังไงนะเดินเนี่ย คลิกก่อน คลิก อ่ะ คลิก แล้วก็คลิกขวาเดิน โอเค เฮ้ย รองเท้า แล้วก็อะไรอะ อ๋อ ซีด น้ำ โอเค คลิก คลิก โอ้ยชอบกดผิดอ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นเหมือนถังขยะอันใหญ่อ่ะ แล้วแต่ว่าเราเอาไว้เก็บของเราอะเนาะ ใช่เลยอ่ะ โอ้ย คลิกไม่ถูกทุกทีเลย อันนี้เราก็จะเป็นที่ฟิตเนสของเราอะนะ เราจะอัพสายไหนดีนะ เราจะ เมื่อกี้เรามาสาย เอ่อ เตะใช่ไหม เราเป็นนายขนมต้ม แต่ว่าเรามีชื่อว่านายขนมเทียนไหม เราเป็นนายขนมเทียน อันนี้มันเป็นเหมือนไอ้นั่นอะไอ้ที่เป็นเป็นแท่งๆอะเอาไว้ เอาไว้ต่อยๆอะเขาเรียกว่าอะไรอะ เออ แท่งๆที่เขาเอาไว้ต่อยๆอะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน เป็นอะไรอะฟูกอะฟูกอะ โอ้ยผ่านไปอีกวันนึงเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ก็คือเวทอะเนาะ เบลบาร์ เราจะเป็นสาย เอ่อ เตะอะ เตะก็ต้องใช้อันนี้แหละ สร้างเลย ตอนนี้เราเป็นไรเราเหม็นเหรอ เราปวดอึเหรอเนี่ย เออปวดอึเหรอ เอาละ อันนี้เลย โอ้ย วิทยุเราต้องมีเสียงเพลงในหัวใจนะคะ เราก็เปิดไว้ อันนี้ก็สร้างเตียง ไว้พักผ่อนนอนหลับในตอนเช้า คนอะไรนอนตอนเช้าไม่ใช่แหละ ไว้พักผ่อนนอนหลับในตอนกลางคืน เช้าวันใหม่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่วันที่อะไร วันที่สองเหรอ อุณหภูมิสิบสี่องศาน่ะ โอ้ยก็หนาวเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องหาอะไรใส่ซะแล้ว จะว่าไป ทำไมฉันออกจากตรงนั้นไม่ได้ล่ะ ออกมาสิ เฮ้ย ฉันว่าฉันกดถูกแล้วนะ เมื่อกี้เรามีรองเท้าเราใส่รองเท้าก่อนดีกว่า แหม อย่างน้อยก็มีรองเท้าคู่ใจ โอ้ยติดอะเดินมาตรงนี้สิ เออ เออ เดินออกมาสิลุง ตัวอ้วนใช่ไหมเลยออกไม่ได้เนี่ย โอ้มันสุ่มได้นี่นะ <laughs> ออกมาค่ะ เฮ้ยทุกคนมันไม่ยอมออกอะทำไงอะ เฮ้ย
A few moments later.
ออกไปได้ไปไหนดี ไปเที่ยวเด้
That fat belly brings me hope he serves decent hot dogs.
อืมไอ้ อ้วนน่ะมันน่าจะ เซิร์ฟฮอทดอกให้ฉันได้นะ
But the look on his face makes me worried.
แต่ดูหน้ามันดิ เหมือนมันมีปัญหาอะไร กับกูอะ
What happened?
ไอ้อ้วน เฮลฮอทดอกวะว่าแต่ฉันอยู่ไหนเนี่ย ตัวฉันน่ะ เดี๋ยวไปไรฉันขอคุยขยะแถวนี้กินก่อนดีกว่า เฮ้ยไอหัวแดงแกมันใครวะ เคนชิเหรอ เจ้าชาย โรดิโอ ไม่ให้คุยขยะตรงนี้นะคะ เฮ้ย มึงเป็นใครวะ อย่ามาจับขยะกูนะเว้ย ออกไปแค่พ้นเลย อ้าว เจ้าชายจะต่อยเราซะแล้วอ่ะ เจ้าชายจะไฟเราซะแล้วอ่ะ เอามาดิคุณ เจ้าชายมาดิมึงมาดิครับ double click select โอเคมาเลย มาแบบ ตัวเปล่าด้วย มีแค่กางอะไรวะรองเท้าคู่เดียว เอาเอาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ หมัดซ้ายแย็บขวา ศอกเข้าให้กลางลำตัว อืมส่วนคืน ก็เจ็บนิดหน่อย ก็ไม่นิดเท่าไหร่ ก็เจ็บเหมือนกัน เฮ้ย เย้ <laughs> ชนะเจ้าชายปรินซ์โรดิโออ่ะ เรานี่มันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ได้อาหารมาด้วยแล้วก็ไอ้ดอกเออเดนดี้ไลออนอ่ะ เอามาทำไมก็ไม่รู้นะ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่น่ารัก เจ้าชายบอก ไอ้ กูไปหา ทีมใหม่ก็ได้วะ เออโชคดีเพื่อน อันนี้อะไรอ่ะ แล้วก็ตกลงไปเลย ว่าแต่เราอยู่ไหนนะ เนี่ยเรายังไม่มาตรงนี้ได้เลยอ่ะ อุตส่าห์แบบจะว่าจะจะแก้บั๊กใช่ไหมล่ะ บ๊อบจะต่อยกับกูอีกแล้วเหรอ สงสัยเราจะไม่รอดนะคะ เลือดเราเหลือหนึ่ง บัตรเดียวน่าจะน็อก มา <laughs> เอ้ย เอาอะไรมา เอาอะไรมารอด อย่ากลับไปนะโว้ย มันจบแล้ว บ๊อบเนี่ย แหมบ๊อบบาดเจ็บมา บ๊อบครั้งหน้าเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> โอเคเรายังติดอยู่ที่เดิม ไอเวน นอนค่ะ โอเคเราทำลายมันดูสิ นี่ไง อ่ะ เดินออกมาได้ยัง เฮ้ย ลีโอ แกนี่มันโง่ ออกมาจากซอกไม่ได้ ที่แกมันเป็นอะไร เอาใหม่บิวอีกรอบ เอาแกนอนซะ เลือดแกเหลือน้อย อืม ถ้านอนแล้วเวลาจะไวขึ้นนะ ตอนนี้มองไม่เห็น อะไรอะ Garbage Invasion Invasion อย่างวะลีออนบอกเออ ฉันปวดขี้น่ะ แล้วทำไงอะ ปวดขี้แล้วทำไง ฉันทำอะไรให้นายไม่ได้หรอกนะ เอา การต่อสู้ ฉันเพิ่งตื่นมาจาก การสู้รบ มาเลย มาเลยแก อืม เฮ้ย โอ้โห เจอคิตติคอน ไม่ได้เลยเลย ถ้าทำไงเราปวดปวดเอือ แต่ว่าเรามีอาหาร เรากิน เราได้อาหารมาจาก quest เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ อ่า กินอย่างนี้ แต่เราปวดเอื้อเราทำไง อ่าแล้วเราฝึกซ้อมสักหน่อยดีกว่า ต้องทำยังไงให้มันไวๆนะ เลขสามไหมมันจะซิมอ่ะ โอ้ย โอ้ย หน้าคอมฉันคือไม่ไหวแล้ว <laughs> หน้าคอมคือรกมาก โอเค แต่เราเราปวดเราปวดอื้อเราทำไงอะเราไปเข้าห้องน้ำที่ไหนเราปวดอื้ออะ ตรงไหนมีห้องน้ำให้อื้อบ้างอะ อ่า อ่านึกออกแล้วนึกออกแล้ว เรามีที่อาบน้ำ แล้วเติมน้ำยังไง โอเค นาย นายอย่าพึ่ง นายเรามาอาบน้ำก่อนสิ อ้าสดชื่น สดชื่น แต่ตอนนี้ ลีออนของเราดูบาดเจ็บมากนะคะ อาจจะเหมือนเป็นไข้หรือเปล่าอะแล้วเราก็ติดพิษ แล้วเราก็ติดเชื้อด้วยอะ ทำยังไงอะกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง ใช้ได้ไหม ไม่ได้ อาลาลีออนนายสู้เขา ฉันจะทำให้นายเก่ง เราอ๋อ level up แล้ว หิวข้าวอีกแล้วน่ะ แล้วนี่ก็เป็น up skill เราจะไปเล่นสายไหนดี uppercut วาง dodge หลบ ฟิบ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  quick kick เราเตะ เตะแบบ เตะแบบไว เตะแบบชวบ double kick เออ เราเตะแบบ เตะแบบไวไหม quick punch เรา ต่อยเร็วแล้วเราก็เตะเร็วด้วย เราเป็นสายเร็วอ่ะ เป็นจ่าพนม เอ๊ะ ใส่ skill ใส่ skill ตรงนี้ได้ไหม อ่า ได้แล้ว เอาไปบ๊อบหน่อย อีกหนึ่งวันจะมีการเอ่อประลองอีกครั้ง มีการเยี่ยมเยียนของเอ่อเพื่อนบ้านอะ การทักทายด้วยหมัดเป็นกิจกรรมหนึ่งของชาวไร้บ้านอย่างเรานะนะ เราต้องรักษาตัวให้ดี เพื่อจะได้ทักทายเพื่อนบ้านอย่างเป็นมิตร ชาชีพ แม้ในวันฝนตกเขาก็ไม่เลิกซ้อม ซ้อมอย่างหนักหน่วง ว่าแต่ฉันอยากให้เวลามันไวนะกดยังไง เอาละในวันพรุ่งนี้นะนะ ฉันจะต้องไปคุยกับบ๊อบซะหน่อย ทักทายเพื่อนเก่านะที่มันเคยเล่นกับเราเอาไว้ อ๋อ skill ฉัน up พอดีอะ เราต้องไปเอ่ม ต้องหลบซะหน่อยนะ โอเค โอเค สิบโมงแล้วฉันเพิ่งได้นอนนะ ตื่นแล้วเราไปทักทายกับบ๊อบซะหน่อย มาเลย ไม่มีอะไรให้ฉันกินเลยแถวนี้ นางผู้หญิงคนนี้คือใคร <laughs> ทำไมผู้หญิงเสียงมันแบบ <laughs> แล้วเป็นผู้หญิงแบบว่าหัวงอกกันเลย ลาพันเซลที่หัวงอกแล้วอยู่บนหอคอย นั่นคือหอคอยของเธอ คอยจนแก่เลยนะคะ ก็ดูเป็นคุณลาพันเซลที่รอเจ้าชายมา ก็รอนานไปหน่อย ลาพันเซล อ๋อในที่สุด <laughs> ฉันก็อยากจะได้ดอกไม้ <laughs> นายเอาดอกไม้มาให้ฉันได้ไหม ฉันชอบดอกไม้อะเอาดอกไม้ที่เป็นช่อ เอาไปทำไมอะคะ เอาไปวางไว้หน้าศพเหรอ <laughs> อีกนิดนึงจะลงลงแล้วใช่ไหม อยากได้ดอกไม้ เอาไปไหว้ตัวเองก่อน ตั้งก่อนเลย ตั้งพวงหรีดก่อนเลย อีกแป๊บนึงก็ตุย <laughs> อารับด้วย กดผิดอะเออแต่ก็รับไปเถอะ เอาละบ๊อบ วันนี้แค้นต้องชำระ ไอ้ มาอีกแล้ววะ มา เอ้ย มา อืม เออ เอาเตะซ้าย เตะขวา ต่างคู่ต่างสลับแบบเตะเข้าไป ใส่ศอกไม่ยั้ง โอ้นกเอาไปแล้วครับท่าน ได้ข่าวมากินเลย บ๊อบบอกมึงเอาไป มึงเอาตังกูไปด้วยเลย ข้าวกูก็เอาไปให้มึงเลย มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามึงทำอะไรอยู่ เสียงใครอะไรมาเนี่ยมันไม่ใช่เวลานะ มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามึงกำลังเต้นอยู่บนหลุมศพนะ แต่ก็เอาไป เอาของกูไปเลย บ๊อบก็ให้เอ่อ ข้าวเรามากินนะคะ ตอนนี้เราหิวมาก เรากินข้าวตอนนี้ไหม ไม่ได้ โอ้ได้ตังค์ด้วยอ่ะ อ๋อ อ่า ไอกอมัน ให้เงินเราเพราะว่าเรากำจัด เอาบ๊อบได้นะคะ อ๋อ ดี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  นักสู้ที่แท้จริง อ๋อ เอารางวัลแกไป เดี๋ยวไปทำงานก่อนแล้วกลับมา ได้เลยได้เลย ส่วนเจ้านี่มันจะเป็นลูกน้องเรานะคะ แต่ว่า ตอนนี้เราไม่มีอะไรให้ลูกน้องเรากินเลย ขนาดเรายังเอาตัวไม่รอดเลย เรา เราอย่าเพิ่ง ไปเพิ่มภาระดีกว่านะคะ อันนี้มีอะไรกินไหม ไม่ได้ ไม่มีละ หมดละ เฮ้ยแม่สาวน้อย เดี๋ยวฉันจะเอาดอกไม้มาให้เธอนะ จริงๆมันมีแบบว่า ถ้าเราไม่เลือกที่จะกำจัดบ๊อบอะ เราจะมี บ๊อบมันทำอะไรให้เราสักอย่าง ขายฮอทดอกให้เรากินมั้ง ตอนนี้ก็ไม่มีคนขายฮอทดอกให้เราแล้วไง เราก็เป็นเจ้ายุทธภพ เราเป็นเจ้าเอ่อคองขยะในย่านนี้นะ และเจ้าหญิงราพันเซล <laughs> เอาละกลับบ้านดีกว่า เลือดเราเหลือสี่ละ แล้วเราก็เหนื่อยมากด้วยนะ แต่เราขอไปหา ขยะดูแถวๆนั้นก่อนนี้ไหมนะ Auto Mechanic
I am deeply confused.
ฉันสับสนอย่างมากที่เห็นว่าเขากำลังดูฉันอยู่
I can see he's watching me, and I can't really tell why.
และฉันไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ
Is he taking me to prom?
เขาถึงชวนฉันไป งานพรอม
Or will he whoop my ass?
หรือบางทีเขาอยากจะจะเอิม โอ้เฮ้ย ว่าไงคะหลอน โอ้โหแชะหนึ่งที โอ้โห ทุกวันคือรันเวย์ <laughs> อันนี้เต้นท่าอะไร อ๋อ วาย เอ็ม ซี เอ ใช่ไหม วาย เอ็ม ซี เอ ไอ้ใช่ ใช่จริงด้วย <laughs> แต่เพลงไม่ใช่ ว้าว พิซซ่า โอ้ แล้วนั่นก็พิซซ่า อันนั้นคือ เขากำลังซ่อมอะไรบางอย่างอยู่นะ ดูรู้สึกน่ากลัวนิดๆอะ ชื่อบอริส อ๋อ มันที่นี่มันใกล้ปิดตัวลงแล้วนะ ไอ้พวกสาวมั่นเมกาเดนส์มันอยู่หน้าร้านเราอะ ทำยังไงก็ได้ให้พวกมันออกไปจากตรงนี้ได้ไหม มันมั่นเกินไปอะ ฉันไม่ค่อยชอบมันอะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะคะ ก่อนคิดเราขอคุยขยะก่อนแป๊บหนึ่งนะ อืม ขยะที่นี่ อุ้ยมีน้ำด้วยอ่ะ มีอะไรอีกไหม ไอ้นี่ A man enjoy the show <laughs> สนุกกับการกับดูเอ่อสนุกกับการดูการแสดงไว้ให้ สาวบ้าน Max Dance Max กระแดนซ์แล้วนะคะ เบิร์บ พี่เบิร์บ พี่เบิร์บสงสัย พี่เบิร์บสงสัย Hey sweetie Hey ที่รัก Hi ว่าไงจ๊ะ อยากดูโชว์ล้างรถเหรอ ฮะ เธอจะคุยกับพวกผู้ชายตรงนั้นเหรอ เธอจะพูดกับผู้ชายพวกนั้นว่าไงกับเราอ่ะ เธอจะไปอยู่ฝั่งนั้นไหมอ่ะ อ่ะเราตัดสินใจแล้วเราจะเป็นเราจะเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง เรากด confirm เราอยู่ข้าง พี่เบิร์บ พี่เบิร์บสงสัย พี่เบิร์บจะให้รองเท้าเราเป็นรางวัลนะ โอ้ยเลิศมากค่ะแม่ เราต้องต่อยเอ่มบอริส เฮ้ย เราแค่กดดูชื่อนะ เรายังไม่ต่อยอ่ะ เราแย่แล้วอ่ะ แกจะปกป้องพวกมันเหรอ อ่าใช่เลย ฉันเพื่อนหญิงพลังหญิงเนี่ยฉันขอโทษเลยนะ เออ เออ ฉันยังไม่พร้อมจะสู้นะ ฉันแค่อยากจะดูชื่อแกเฉยๆ มีแต่แค่คำว่า confirm เท่านั้นเหรอ ก็ได้ก็ได้ ยกที่สองเริ่มได้ อืม มาแล้วครับ เพื่อนหญิงพลังหญิงวันนี้ โอ้สองรุมหนึ่งนี่น่าไม่น่าจะรอดนะครับ ก็ เค โอ ไปตั้งแต่ <laughs> ยกแรกกันเลยทีเดียว ไม่คิดว่าจะมาสอง แกเล่นมาสองเลยฉันจะทำยังไงล่ะ ฉันไปชวนเพื่อนจากตรอกข้างๆมาก่อนนะ ถ้ามาสองคนแบบนี้ แกไม่สามารถเอาพื้นที่นี้ไปจากฉันได้หรอก อ๋อเหรออ๋อเหรอเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่อะนะ โอ้ยอีกนิดนึง อีก อีกยี่สิบสองชั่วโมงเราจะมีการเอ่อพบญาติแล้วนะคะ เอาละเรานอนก่อนดีกว่า ตอนนี้เราไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อ่ะ เป็นไข้ เราอยากได้ยานะ ไม่มียาเลยแฮะ อ๋อแต่ฉันต้องอาบน้ำซะหน่อยอ่ะ เอาละอาบน้ำนิดนึง น้ำเย็นชื่นใจ อาบน้ำเสร็จแล้วก็กินข้าวสักหน่อย กินข้าวแล้วก็มืดซะแล้วอะ อ่ะมืดแล้วเราก็ เอ้ยเราลองไป ข้างนอกตอนกลางคืนมั่งไหม อุ้ยมีสตอรี่ด้วย
Wow, I can't believe how silent it is. For a moment, I could hear my own heartbeat.
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นอะไรอะ ไอเต้น วาย เอ็ม อะไร ว าย เอ็ม ซี เอ ก็ <laughs> มาเคลียร์ไอ้นี่อยู่ เออฉันเตะหัวมันทุกๆคืนนะนะ แต่มันก็ไม่ยอมตื่นแหละ เออเออ เปลี่ยนเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียง อ๋อฉันเตะหัวมันทุกๆคืนเลยอะนะแต่มันก็ไม่ยอมจะตื่นเลยค่ะ ไอ้บอริสไอ้ไอ้บอริสที่มันต่อยกับเราเมื่อเช้านี่นะ ตอนกลางคืนมันจะเมาแออยู่อย่างเงี้ยเหรอ กลางคืนมีอะไรให้ขโมยไหม เข้าไปไม่ได้ แต่เราไปที่อื่นดูสิ อืม
This looks like Night City, but the A I is working.
ดูเป็นเมืองกลางคืนน่ะ ที่เหมือนพวกหุ่นยนต์มัน อยู่กันนะนะ หุ่นยนต์อะไรวะ เฮ้ย อันนี้คือทำอะไรอะ เอ้ย กูหิวมากเลยอะ มีอะไรให้ฉันกินไหม อะไรก็ได้นิดหน่อยหน่อยอ่ะ ฉันแลกกับอาหารของแกเอามาแลกกับอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันคืออะไรวะ โอเค ฉันยังเห็นว่ามันยังไม่สำคัญนั้นแกก็อดตายต่อไปนะ อืม ที่นี่ก็ไม่มีอะไร เรายังไม่พร้อมที่จะมีเพื่อน กลับบ้านนอนดีฝ่า แต่แย่ไปหน่อยนะเรา เป็นไข้อ่ะ เราป่วยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เอานอนสิคะ ยืนทำอะไร นอน ไม่ให้นอนด้วยเอานั้นซ้อม ปฏิโท เอ้ยเรามี เฮ้ย นึกว่าถุงพลาสติก เสื้อ ขอดูใกล้ๆก่อนมองไม่เห็น ห้าเปอร์เซ็นต์ความอบอุ่น ห้า โบนัส เอเนจี เออ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรไม่รู้ตัวเล็กมากอ่านไม่ออก เราใส่เสื้อก่อน เพื่อ ความอบอุ่น อีกหนึ่งชั่วโมงจะมีการเยี่ยมญาติแล้วนะจ๊ะ เอ้ย ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราเรารอเลยดีกว่า นี่มาแล้ว ญาติเรามาแล้ว วันนี้เป็นใคร เอ้ย วันนี้มันไอ้หนุ่ม หน้าบนคนหน้าใส ชื่อว่าอะไรเด็ก เราอะ ฟินิกซ์ ฮ่าฮ่า นกไม่มีวันตายอย่างนั้นเหรอ ได้ แกเจอฉัน ลีออน ไม่ ฉันคือ นายขนมเทียนเวียนว่ายแต่เกิด สิทธิสิทธิสตรี แก๊งพลังหญิง ขอเชิญพับกบพบกับ <laughs> นายขนมเทียน สิทธิ์เพื่อนหญิงพลังหญิง มา แก เรามาจับมือกันดีกว่าเพื่อน อืม การทักทายแบบไหม เป็นไงบ้างล่ะ โอ้โห ฉันหลบได้ฟับฟับ ดังไป <laughs> เพื่อนหญิงพลังหญิงโดนเอากระดาษไปเลยอะ ไอ้บ้าเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะแก การพบปะข้างหน้า จะไม่เป็นอย่างนี้ เฮ้ย มีตำรวจอะไรขึ้นมาด้วยวะ Justice League <laughs> อ้าว จบแล้วทุกคน จบแล้วทุกคน <laughs> การเดินทางของเพื่อนหญิงพลังหญิงได้สิ้นสุดลงแล้ว <laughs> เราป่วยตายอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บาดเจ็บมากด้วยอะ เรายังไม่ได้เป็นเจ้ายุทธภพแห่งตรอกนี้เลยอะ เรายังไม่ได้เออเป็น หัวโจกของย่านนี้อะ ถุงขยะเออกองนั้นเรายังไม่ได้ไปคุยเลยอะ เรายังไม่ได้ไปเต้นโชว์ วาย เอ็ม ซี เอ กับสาวๆพวกนั้นเลยอะ เออจบแล้วชีวิตของฉัน อ่ะแล้วเจอกันใหม่อะใน อี พี หน้าแล้วกันนะ <laughs> จบแบบนี้แหละ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ปุยปุย ปุยปุยทุกคน บ๊ายบาย